ในเมืองตรังมีร้านอาหารฮาลาลเปิดใหม่ที่ทำแกงแพะแกงเนื้อเป็ดพะโล้ได้อร่อยมากราคาเริ่มต้นเพียง
รา
ห้าสิบนั่งกินใต้ต้นพร้าวเย็นบายเมนูตามสั่งหอมกระทะที่มีทั้งเป็ดและเนื้อเปื่อยไก่สเต๊ะหอมกะทิย่างด้วยเตาถ่านแซ่บครบทุกส่วนตุ๋นมาจนเปื่อยเมนูไหนทำให้คุณร้องว้าวตามเชฟเอกันมาเลยร้อยมาแล้วนี้เชฟเอนักรีวิวชวนทุกคนมาร้านทองชนะเป็ดพะโล้วันนี้วันแรกแต่คนแน่นมากเอกของวันนี้ขอยกให้แกงชอบตรงที่เขาอุ่นร้อนตลอดตลอดแพะตุ๋นมาจนเปื่อยหอมเครื่องเทศมากต่อด้วยแกงเนื้อราดข้าวเด็ดดีไร้ที่ติดเนื้อนุ่มละลายไปเลยเอกขอยกให้ข้าวเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋นมาดีไม่มีกลิ่นสาบไม่อิ่มขอสั่งเป็ดย่างมาอีกหนึ่งจานใส่เล็กกลางใหญ่น้ำเป็ดพะโล้ร้านนี้ไม่เหม็นซีอิ๊วดำเลยต้องราดด้วยน้ำส้มเปรี้ยวๆเท่านั้นลงตัวที่สุดให้สั่งกินคู่กับต้มแซ่บหางวัวเด้งดึงกรึบกรับไม่ชอบหางเขาก็มีซี่โครงเนื้อร้อนร้านนี้ก็ทำถึงเป็นเนื้อเปื่อยที่คุณก็ต้องลองกินเล่นไก่สเต๊กก็ย่างมาหอมๆเลยด้วยตามสั่งที่อร่อยเกินคาดเป็ดคั่วพริกเกลือเป็นเมนูกะเพราเนื้อกัดมาจากในเมืองเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกควนปลิงตรงไปเรื่อยๆประมาณ
เมนู ไก่ ต้ม เม ของ วัน เปิด พระเอก แพ้ เนื้อ ขอ เด็ด นางเอก เนื้อ ยัง มีสาม ชอบ แนะนำ เด็ก ใคร กระดูก หรือจะ ของ จบ หรือจะ พิกัด จากนั้น
ห้าร้อย เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมืออย่าลืมแวะไปกันนะ